ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องสู้ขุสุคนนะครับผมอ่ะมื้อนี้มาลุยกันพี่น้อง เอฟ ซี ปล่อยต่อบ่มีกักพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งกันนะครับของงวดประจำวันที่ หนึ่งนะครับหนึ่งกยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะครับ มาลุยกันได้พี่น้อง เอฟ ซี ต่องวดกันได้พี่น้อง ต่องวดกันได้ นะครับ นะครับ มาดูกันนะครับ บนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จะให้ล่างไปก่อนพี่น้อง สูตรล่างไปก่อนนะครับ โอ้เอาบนพี่น้องบนเพราะว่า อ่ะ เบิ่ง หลักฐานกันสักก่อนพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับ งวดที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมา แอดให้บนแต่ลงล่างนะพี่น้องเนาะ อ่ะบ่เป็นหยังครับผมให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนบ่เป็นหยังครับผมเพราะว่า แอดจะ อ่าให้พี่น้องที่บนล่างกันไว้รถนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับแอดให้บนนะฮะให้บนให้วิ่งหก กับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ด นะครับ หกกับเจ็ดกะ อ่ะมาลงล่างนะครับพี่น้องลงล่าง นะครับเข้าที่หกกับเจ็ดมาน้ำกันพี่น้องหกกับเจ็ดแอดจับคู่กันนะครับนี่ก็เข้าที่หก เข้าที่ ให้เจ็ดหกนะครับให้เจ็ดหก ให้เจ็ดหกไปออกหกเจ็ดล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้บนลงล่างนะครับ ให้บนลงล่างนะครับ เอาทีนี้แอดสูตรนี้ สูตรนี้มาล่างนะครับพี่น้อง เพราะว่าสองงวดแล้วลงล่างนะครับลงล่างนะครับทีนี้แอดจะเฮ็ดเป็นล่างนะครับพี่น้องเฮ็ดเป็นสูตรล่างนะครับแต่ว่าสูตรบน สูตรบนค่อยเบิ่งกันนะครับ เอานะครับพี่น้องแอดจะเปลี่ยนเป็น อ่าให้เป็นล่างนะครับพี่น้องล่างอย่างเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันลงล่างสองงวดแล้วพี่น้อง แต่ก่อนนี่ขึ้นแตะบนอย่างเดียวนะครับ <laughs> ขึ้นแตะบนอย่างเดียว บัดนี้แอดจะปล่อยล่างนะครับแอดจะปล่อยล่างก่อนพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี อ่าลอตเตอรี่มาจะได้หา อ่าหยิบลอตเตอรี่กันนะครับ หยิบลอตเตอรี่กันไว้ อ่ะล่างอย่างเดียวนะครับล่างอย่างเดียวนะครับ ให้ล่างไปก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี เสียงแดด อ่ะเสียงแดดถึกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มองเห็นบ่น้อมองเห็นบ่น้อครับผม เอางวดนี้นะครับงวดนี้แอดจะ ให้ล่างนะครับให้ล่าง เพราะว่าสูตรนี้มันเป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่างแต่แอด อ่ากุเทียนี่จะเข้าตะบนนะครับบัดนี้มาล่างนะครับมาล่างสองงวดซ้อนแล้ว ทีนี้แอดก็ได้จะดึงมาเป็นสูตรล่างนะครับ ล่างนะครับพี่น้องให้วิ่งนะครับ อ่ะวิ่งล่างนะครับพี่น้อง วิ่งล่าง ไม่ต้องสับสนนะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ไม่ต้องสับสนนะครับ วิ่งล่างนะครับ วิ่งล่าง นะวิ่งล่าง ห้ากับหกนะครับพี่น้องให้วิ่งล่างห้ากับหกกันนะครับ วิ่งล่างห้ากับหก เน้นไปด้วยพี่น้องเน้นไปเลยนะครับบ่ต้องมีกักนะครับ บ่ต้องลีลานะครับ หลังจากหวยออกปุ๊บก็ปล่อยปั๊บกันเลยพี่น้องฮะ มาต้อง รอซากันนะจะหาว่า ไปเอาของผู้นั้นของผู้นี้มาลงนะครับบ่แม่นพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะหวยออกปุ๊บแอดก็จัดให้ปุ๊บปั๊บ อย่างรวดเร็วกันพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ นะเติม เติมสีให้พร้อมพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ นะครับ นี่ครับ วิ่งล่าง เด่นที่ห้า เด่นที่ห้าตัวเดียวพี่น้อง เอฟ ซี เด่นที่ห้าตัวเดียว อ่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี สายวิ่งสายรูดนะครับล่างนะครับเฉพาะล่างนะครับ หรือจะบนก็ได้ในพี่น้อง เอฟ ซี นะครับบนล่างก็ได้แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี จะอ่าเอาที่สบายใจพี่น้องก็แล้วกันนะครับ เอาที่สบายใจพี่น้อง เอฟ ซี ก็แล้วกันนะครับ แต่แอดนะครับสูตรนี้ แตะกอนนี่อ่ะว่ากันแตะกอนพี่น้อง สูตรนี้แตะกอนนะนะครับผมเดินบนตลอดนะครับเดินบนมาตลอดสิบสี่งวด พ่องวดสิบห้ากับสิบหกนี่ลงล่าง <laughs> เอาบัดที่นี่ เอาเป็นล่างกันแล้วกันเพราะว่ามันชนกันล่างนะครับนี่ชนกันที่ห้าล่าง นะครับ <coughs> ชนกันที่ห้าล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะมาเบิ่งกันครับงวดนี้จะเดินต่อกันว่าพี่น้อง จะเดินต่อกันไหมนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ จัดไปพี่น้อง เอฟ ซี นะฮะจัดไป ห้าหก นะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปด ที่ห้าหกนี่มันเคยมานำกันนะพี่น้องเด้อเคยมานำกันเห็นมั้งเมื่อกี้นี่หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดมานำกันนะครับก็ได้เอามานำกันพี่น้องเพราะว่าสูตรนี้นะครับมานำกันเรื่อยนะพี่น้องที่ ห้าหกอย่าลืมนะครับว่าพี่น้องนะครับหวยสัญจรนะครับงวดนี้นะครับหวยสัญจร ออกที่สระบุรีนะครับพี่น้อง ออกที่สระบุรีเป็นหวยสัญจร นะครับอ่ะหรือสัญจรมาสัญจรพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกแอดได้เลยพี่น้องเด้อ มาบอกแอดเป็นหวยสัญจรอีหลีบ่นะครับ แอดก็ได้ข่าวสารมายังบ่ทันได้ชัดเจนปานใดนะครับ ได้ข่าวสารมายังไม่ชัดเจนว่าเป็นหวยสัญจรจริงหรือไม่ ให้พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกแอดด้วยนะครับ อ่ะงวดนี้นะครับ ไปกันที่หกนะครับไปกันที่หก หกเจ็ดออกไปแล้วนะครับ หกเจ็ดออกไปแล้วนะครับ เอาไปที่ห้าศูนย์ก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี มากันอีก ห้าศูนย์ นะครับ ติดห้าเด่นที่ห้านะครับ <laughs> อ่าครับผม แล้วก็ติดหกนะครับเอาไปหกแปดสองตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็หกเก้านะครับพี่น้อง นี่ครับอ่ะ ยังบ่มีตัวเน้นนะครับยังบ่มีตัวเน้นเพราะว่า จะมีโค้งสุดท้ายอยู่ครับบนล่างนะครับจะมีโค้งสุดท้ายกันอยู่สำหรับมื้อนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งว่า มันจะมาอีกบ่น้อก็ประมาณนี้ <laughs> นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งนะครับ แต่งวดที่แอดให้เด่นที่ห้านะครับเด่นที่ห้าล่างนะครับล่าง นะครับอาจจะขึ้นบนก็แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี จะว่ากันนะครับ อาปล่อยก่อนไผพี่น้อง เอฟ ซี บ่มีกักก็ได้พี่น้องบ่มีกัก นะครับ อ่าหวยออกปุ๊บแอดก็ปล่อยปั๊บกันเลยพี่น้องบ่ว่าสูตรของแอดนี่เมื่อคืนนี่โอ้ยเฮ็ดจนฮอด อ่าตีหนึ่งพี่น้องเฮ็ดจนฮอดตีหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี่ปวดหัวนะครับ ก็ได้ ก็สิได้นะครับก็อยากจะให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีลาภกัน แอดเฮ็ดแวบๆจะหันถือบ่ได้พี่น้องว่าซั่น อ่า แอดได้อยู่ครับห้านะครับหลักห้านะครับหลักห้านะครับ ห้าหกเจ็ดแอดได้หลักห้าพี่น้อง เอฟ ซี ห้าหลักห้าตัวนะครับพี่น้องหลักห้าตัวนะครับ พอเหมาะอยู่พี่น้องเมื่อคืนนี่โชคมันกันอยู่นะครับ เอาฉะนั้นแล้วนะครับ งวดนี้แอดให้ไปนะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้พิจารณาเบิ้งชอบใครเอาว่าชอบก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางกันเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ